เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเรือชูชีพบางแบบไม่ใช่แค่ลอยน้ำเฉยๆ แต่กระโดดดิ่งลงน้ำเหมือนคนโดดสะพาน แถมกระแทกน้ำทีเสียงดังปังเหมือนปล่อยจรวด บอกเลยว่าถ้าได้เห็นของจริงครั้งแรก คุณอาจคิดว่านี่คือเครื่องเล่นสวนสนุกเวอร์ชั่นกลางทะเลครับ ว่ากันว่าเจ้าสิ่งนี้ออกแบบมาให้ทนยิ่งกว่าใจคนแอบรัก ทนแรงตกกระแทกได้เป็น 10 10 ตัน แถมยังช่วยชีวิตลูกเรือในวินาทีวิกฤตครับ เพราะนี่คือ Freefall Lifeboat เรือชูชีพแบบดิ่งอิสระ ก่อนจะเข้าเรื่องบอกเลยว่าถ้าคุณยังไม่เคยเห็นเรือที่ปล่อยตกแทนการปล่อยลอย เดี๋ยวคุณจะร้องว่า เอ้า แบบนี้ก็มีด้วยเหรอครับ Freefall Lifeboat คือเรือชูชีพแบบปิดล้อมที่ออกแบบมาให้ปกป้องลูกเรือในสถานการณ์สุดขีด เช่น เรือกำลังไฟไหม้ แก๊สรั่ว หรือกำลังจะระเบิด ที่สำคัญมันไม่ได้ลงน้ำแบบค่อยๆ lowering สวยๆ แต่ยิงลงน้ำแบบดิ่งผึงจากชั้นดาดฟ้าเรือ ตัวเรือทำจากไฟเบอร์เสริมแรงแข็งและทนขั้นสุด ข้างในมีเบาะซับแรงกระแทกรอบด้าน ลูกเรือต้องคาดเข็มขัดแน่นเหมือนขึ้นรถไฟเหาะ พอถึงเวลาปล่อยทีคือร่วงแบบ 30 เมตร ในไม่กี่วินาที แรงกระแทกตอนคือน้ำอาจสูงได้ถึง 10-12 G ครับ และเหตุผลเดียวที่มันต้องลงแบบดิ่งคือ ต้องการให้เรือชูชีพพ้นจากเรือแม่ให้ไวที่สุด เพราะถ้าเรือกำลังระเบิดหรือไฟลุก การหนีแบบช้าๆ อาจไม่ทันการครับ สิ่งที่โคตรน่าทึ่งคือ Freefall Lifeboat สามารถลงน้ำด้วยความเร็วเกือบเท่ารถยนต์วิ่งบนถนน แถมยังไม่แตก ไม่พัง ไม่คว่ำ ตอนชนผิวน้ำมันจะดิ่งลงไปก่อน แล้วดีดขึ้นมาเหมือนปลาโลมา ระบบในเรือยังสตาร์ทเครื่องยนต์ได้ทันที แล้วหนีออกจากจุดอันตรายต่อแบบไม่ต้องรอครับ และมีการทดสอบแบบโหดๆ เช่น ยิงลงน้ำจากโครงสูงพิเศษ ทุบเรือให้กลิ้งหลายรอบ ทดสอบไฟ ความร้อนและแรงอัด เพื่อให้มั่นใจว่ามันช่วยชีวิตได้จริงในนาทีสุดท้ายครับ ยิ่งไปกว่านั้น เรือแบบนี้ยังใช้ได้ทั้งในแท่นขุดเจาะน้ำมัน เรือบรรทุกสารเคมี เรือบรรทุกก๊าซ และเรือใหญ่ที่มีความเสี่ยงสูง ภายในยังมีอาหารฉุกเฉิน น้ำจืด ระบบกรองอากาศ และมอเตอร์ที่สามารถวิ่งได้เป็นชั่วโมงชั่วโมง เรียกได้ว่าเข้าไปแล้วปลอดภัยเหมือนอยู่ในแคปซูลหลบภัยกลางทะเลเลยครับ นี่แหละครับ Freefall Lifeboat เรือชูชีพที่ไม่ได้แค่ว่ายน้ำ แต่ดิ่งลงน้ำแบบพระเอกหนังแอคชั่น ทั้งลุ้น ทั้งมัน ทั้งปลอดภัยในเวลาเดียวกันครับ ลองจินตนาการดูว่าถ้าคุณต้องนั่งบนเรือชูชีพที่กำลังจะดิ่งลงน้ำจาก 30 เมตร คุณคิดว่าคุณจะร้องว่าอะไรเป็นคำแรก คอมเมนต์มาหน่อยครับ